อาจีนิว
อาจี New Car Family
อ่าขอบคุณนะคะ กระบะ สี่ ประตู Ford Ranger XLS คันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาสุดพิเศษในตอนนี้และดีที่สุดในท้องตลาดค่ะ คันนี้ค่ะยังมีแอปพลิเคชัน Ford Pass Connect ให้ได้ใช้งานด้วย ไม่ว่าจะเป็นการสั่งสตาร์ทจากโทรศัพท์มือถือ หรือว่าสั่งเปิดปิดรถจากโทรศัพท์มือถือนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่อง AJI New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มารับชมกับรถด้านข้างของอาจิคันนี้ค่ะ เป็นลูกค้าที่เขาสั่งตัวรถมาและที่สำคัญเลยคันนี้แต่งเต็มมาด้วยค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรับชมกันค่ะว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้าง คันนี้เป็นในรุ่น Ford Ranger กระบะ สี่ ประตูในรุ่น XLS ค่ะ เกียร์อัตโนมัติ หก Speed ค่ะ คันนี้ราคาค่ะ จัดโปรโมชั่นพิเศษแล้วก็แคมเปญพิเศษเลยอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมกับชุดแต่งที่ลูกค้าขอเพิ่มนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรับชมกันค่ะ คันนี้ค่ะ นอกจากทางฝั่งของกระจังด้านหน้าตรงนี้แล้วนะ ที่เขาไม่ได้ทำการปรับเปลี่ยนก็จะมีทางฝั่งของกันชนด้านหน้านั่นเองค่ะ ที่เลือกปรับเปลี่ยนไปค่ะ เป็นกันชนด้านหน้าของจากทางวิกเตอร์ค่ะ ตัวนี้ด้านบนจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย ตัวกันชนบริเวณสเกิร์ตหรือว่าตัวชายยื่นด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ให้มาเป็นสีเทาด้วย ตัวนี้ก็คืออยู่ที่ว่าเราอยากได้ request แบบไหนสามารถจัดให้ได้เลย หรืออยากจะเปลี่ยนจากตัวนี้เป็นตัวกันชนเหล็กก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ก็สามารถพูดคุยกันเข้ามาได้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะของตัวกันชนด้านหน้าตรงนี้แล้วยังมีตัวครอบตัวไฟค่ะ ที่ตกแต่งเพิ่มเติมให้ด้วยนั่นเอง ก็จะทำให้ตัวด้านหน้าค่ะ ดูบึกบึนมากยิ่งขึ้น ในรุ่น XLS ค่ะ ไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี แล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ค่ะ ตัวบริเวณไฟตัดหมอกคู่หน้าตรงนี้ก็เป็นชิ้นเดียวกันกับตัวกันชนที่ให้สีเทามาด้วยนี่จะเป็นสีเทาตัว C นะ รูปลักษณะเขาจะเป็นเหมือนไฟ Daytime Running Light เลยค่ะ นี่จากฝั่งด้านบนด้านล่าง ไฟตัดหมอกคู่หน้าเนี่ยตรงนี้เขาก็จะมีการเปิดตัวช่องตัวเดิมของเขานะด้านหลังด้านในที่เป็นสีดำค่ะ แล้วก็ตัวเส้นตัวสีที่เป็นโครเมียมแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นเดิมๆมาจากโรงงานแค่เปลี่ยนชิ้นด้านหน้าที่เป็นตัวกันชนเท่านั้นค่ะ มาที่ฝั่งด้านข้างของตัวรถกันบ้าง ทางฝั่งด้านข้างของตัวรถเนี่ยมีบริเวณซุ้มล้อค่ะ สีดำค่ะทำเพิ่มเข้ามา เพราะว่าตัวยางแล้วก็ตัวล้อแม็กที่ลูกค้าขอมาก็เป็นแบบนี้เลยเฮ้จัดหนักจัดเต็มจริงๆสำหรับรถคันนี้ค่ะ บริเวณซุ้มค่ะ ตัวนี้ก็ ตาม ความต้องการอยากได้แบบไหน อยากมีหมุดหรือว่าอยากได้ลวดลายแบบว่าเป็นเรียบๆก็สามารถทำได้เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นของทางวิกเตอร์ค่ะ Body Kit Design ส่วนยางด้านข้างตรงนี้ค่ะ พร้อมลุยเลยนะ ออฟเซ็ตยางสวยด้วย สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด ค่ะ ล้อแม็กค่ะ ขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นยาง All Terrain นะ พร้อมลุยแล้วก็แม็กจากแวมไพร์นั่นเองค่ะ เป็นแม็กแวมไพร์เลย ด้านหน้าให้มาดิสเบรกด้วยเราไม่ได้ยุ่งกับช่วงล่างนั่นเองค่ะ มากันที่ตัวบอกตัวเครื่องยนต์ด้านนี้ก็จะเป็นการตกแต่งบริเวณด้านข้างของตัวรถค่ะ ตัวฟอนต์เทอร์โบแล้วก็มีตัวเส้นตัดโครเมียมมา กระจกมองข้างให้มาสีเดียวกันกับตัวรถเลย อันนี้ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมนะ หรือว่าไม่ได้ครอบตัวสีดำเข้าไปนั่นเอง มาที่ฝั่งด้านข้างค่ะ อันนี้มันแล้วแต่เราอยากจะตกแต่งเนาะ ทางฝั่งของตัวด้ามจับเปิดประตูเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย เพียงแค่ติดตัวเบ้ารองกันรอยค่ะ ให้เข้าไปอ่าอันนี้อยู่ที่เราว่าเราอยากจะได้ใส่ตัวสีดำเข้าไป หรือว่าอยากจะใส่ตัวเบ้ากันรอยเข้าไปนั่นเอง ทางฝั่งด้านข้างตัวรถค่ะ เดิมๆเนี่ยจะไม่มีตัวครอบตรงด้านข้างนี้มานะ จะเป็นสีขาวสีล้วนเลยด้านใน แล้วก็ใส่ตัวชุดแต่งค่ะ กันรอยกันกระแทกด้านข้างค่ะ จากทางวิกเตอร์เหมือนกัน ตัวรถเนี่ยเป็นกระบะสี่ประตูยกสูง ก็จะต้องมีบันไดด้านข้างสีดำค่ะ พร้อมผิวกันลื่นในการใช้งานด้วย ตัวนี้ก็สามารถขึ้นได้ลงได้สะดวกสบายค่ะ อ่านี่ทางฝั่งด้านนี้ มาที่ทางฝั่งของซุ้มล้อด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ ทางฝั่งซุ้มล้อด้านหลังตรงนี้ค่ะ ก็จะมีการ ตัดแหว่งตรงทางด้านของตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันดีเซลนะ ก็จะเป็นซุ้มล้อสีดำขนาดใหญ่เข้ากับชุดด้านหน้าเลย ฝั่งด้านล่างของตัวล้อกันบ้างค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ตัวยางจะเป็นยาง All Terrain ค่ะ แล้วก็สเปคยาง สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด ด้านหลังให้มาเป็นดัมเบรกด้วย ช่วงล่างด้านหลังเราก็ไม่ได้ยุ่งเลยนะ ก็จะเป็นแหนบซ้อนนั่นเองค่ะ มาที่กันทางฝั่งด้านบนกันบ้าง ตรงนี้ก็ได้ทำการตกแต่งตัวสติกเกอร์ของ Ranger มาด้วย ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้ไหม หรือว่า ถ้าอยาก อยากได้อยากได้ลวดลายแบบไหนสีแบบไหนสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะ นอกจากนี้ยังไม่พอค่ะ ยังมีกับตัวกันชนด้านหลังมาด้วย ทางฝั่งของกันชนด้านหลังเนี่ยจะเป็นตัวกันชนจาก Outlander นั่นเองค่ะ ตัวกันชนจาก Outlander ตรงนี้ก็จะเป็นกันชนเหล็กขนาดใหญ่ครอบจนถึงตัวบันไดด้านข้างเลยนี่ เคาะให้ดูได้เลย มีตัวฟอนต์ด้านบนจาก Outlander ค่ะ ตัวนี้จะเขียนตัวฟอนต์ว่า จี ที แล้วทางฝั่งตัวลากค่ะ ตรงนี้ก็จะให้มาเป็นหูเกี่ยวลากสีแดงด้วย มีตัวฟอนต์ด้านหลังที่เป็นป้ายสีแดงด้านในตรงนี้ เพื่อที่จะให้เข้ากับตัวตัดที่เป็นตัวฟอนต์ จี ที มาด้วย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบด้วยนะ เพราะว่าชุดแต่งมันมีเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็น Inspiration หรือว่าเป็น สิ่งที่ลูกค้าอยากจะได้นั่นเองค่ะ ทางฝั่งของตัวฟอนต์ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีตัวฟอนต์ตัวหนังสือสีดำเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยกับตัว Ranger ค่ะ เห็นไหมตัวนี้ก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล เอส สี่ ประตูนั่นเอง นอกจากนี้ในรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ค่ะ ยังมาพร้อมกับนี่เลยค่ะ กล้องช่วยถอยจอดด้านหลังค่ะ แล้วก็ทางฝั่งของทางด้านท้ายตัวรถนอกจากตัวครอบที่ตกแต่งสีดำด้านหน้าแล้วให้ตัวครอบตัวไฟด้านหลังด้านท้ายมาด้วยค่ะนี่ มา เปิดฝากระบะด้านท้ายให้ได้รับชมกันเลย ทางฝั่งของตัวกระบะ liner เนี่ย ตัวนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งมาจาก ทางสต็อกให้นั่นเองค่ะ เพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นของแถมอุปกรณ์มาตรฐานค่ะ หรือว่าใครอยากจะได้ roller shutter เพื่อปิดของด้านหลังก็สามารถเลือกได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ นี่ก็จะเป็นในรุ่นชุด XLS สี่ ประตูพร้อมกับตัวชุดแต่งนั่นเองค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อรายละเอียดแล้วก็สอบถามกับทางช่อง AJI NEW CAR Family มาได้เลย และเดี๋ยวอาจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปรับชมภายในห้องโดยสารกันด้วยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะอาจินั่งอยู่ภายในตัวรถของกระบะ Ranger XLS ค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมารับชมภายในกันค่ะ ในตัวกระบะ Ford ranger XLS ค่ะ คันนี้มาพร้อมกับนี่เลยหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ขนาด แปด นิ้วค่ะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ที่ให้เราได้เลือกได้ใช้งานด้วย เดี๋ยวสักครู่นะคะ นี่ทางฝั่งของโหมดการขับขี่ค่ะ มาพร้อมกับ สี่ โหมดให้เลือกใช้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด normal โหมด eco ค่ะ โหมดลากพ่วงค่ะ แล้วก็โหมดถนนลื่นนั่นเองค่ะ นี่ ให้เราเลือกใช้ถึง สี่ โหมดเลย ก็ขึ้นอยู่กับการขับขี่เนาะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับการที่เราจะต้องใช้งานบรรทุกหนักๆด้วยค่ะ บอกอุณหภูมิด้านนอกตัวรถ บอกการเช็คระยะค่ะ ก็สามารถเข้าเช็คระยะได้สะดวกสบาย หรือว่าจะใช้งานของตัวการขับขี่ เราก็สามารถเลือกตั้งค่าการใช้งานการขับขี่ถังน้ำมันเชื้อเพลิงตรงนี้ได้เลย นี่ ทางฝั่งของพวงมาลัยค่ะ มาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันการใช้งานค่ะ ทางฝั่งด้านขวาก็จะเป็นการเข้าหน้าตัวหน้าจอมาตรวัด หรือหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ขนาด แปด นิ้ว พร้อมกับตัวรับสายแบบแฮนด์ฟรีทางฝั่งด้านซ้ายจะมาพร้อมกับนี่เลย ไม่ว่าจะเป็นระบบสั่งการด้วยเสียงค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงด้วย สัญลักษณ์ถุงลมนิรภัยค่ะ ถ้าเป็นในตัวสี่ประตูนะตัวระบบความปลอดภัยหรือว่าถุงลมนิรภัยค่ะ จะให้มาทั้งหมด หก ตำแหน่งเลย นี่ทางฝั่งของด้านหลังค่ะ พวงมาลัยทางฝั่งด้านขวาจะเป็นไฟเลี้ยวไฟส่องสว่าง ตัวนี้จะเป็นไฟสูงนะนี่ทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นตัวก้านปัดน้ำฝนค่ะ มาต่อกันที่จอกลางกันบ้างค่ะ ในรุ่นนี้ XLS ค่ะ เพียงแค่เป็นหน้าจอตั้งลงมาแบบนี้นะกับระบบ Android เนี่ยที่รองรับได้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยค่ะ ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันให้เราเลือกใช้งาน จะสามารถเลือกที่จะเป็นเมนูภาษาอังกฤษเมนูภาษาไทยก็ได้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานั่นเองค่ะ การใช้งานของตัวรถนะมันก็ใช้ง่าย
ตั้งเป็นภาษาไทย
ทางด้านนี้ก็จะมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ในรุ่น XLS มีอะไรบ้างก็จะเป็นการหน่วงของตัวกล้องมองหลัง ถ้าเป็นในตัวของรถยนต์ค่ะ ก็จะมีการแจ้งเตือนว่ามีคนนั่งอยู่ที่เบาะหลัง การล็อกที่เกียร์ N ก็จะมีเครื่องหมายให้เราเลือกดูนั่นเอง มีอะไรในการใช้งานบ้าง ก็จะเป็นระบบการใช้งานทั่วไปภายในตัวรถนั่นเองค่ะ เข้าไปที่หน้าจอ Home ก็จะมีให้เราเลือกใช้ทั้ง Apple CarPlay Android Auto ด้วย วิทยุโทรศัพท์สื่อก็จะเป็นการเชื่อมต่อค่ะ กับสมาร์ทโฟนแบบบลูทูธนั่นเอง ทั้งฝั่งด้านล่างตรงนี้ตัวฟังก์ชันที่มีให้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นตัวปรับพัดลมค่ะ ปรับความแรงพัดลมได้ เจ็ด ระดับ หรือว่าปรับอุณหภูมิค่ะ ตามการใช้งานของเราได้เลย แล้วก็โหมดของตัวช่องลมนี่ทางด้านนี้ก็จะมีให้เราเลือกด้วย ปรับโหมด ได้ถึง สาม โหมด หรือว่าจะเป็นโหมดที่ใช้ไล่ฝ้านั่นเอง ตัวนี้ต้องใช้อยู่แล้วนะโหมดไล่ฝ้า เผื่อเวลาการขับขี่ที่เราจะต้องขับขี่เจอฝนอากาศด้านนอกอาจจะร้อนกว่าในห้องโดยสารอาจจะมีการเกิดฝ้าเกิดขึ้นนั่นเองนี่ก็จะมีการหมุนเวียนอากาศในตัวรถหรือว่าแม็กของตัว เอ ซี ทั้งฝั่งด้านล่างค่ะ ตัวปุ่มการใช้งานก็มีมาให้ใช้เหมือนกัน สามารถเลือกใช้ได้ทั้งตัวทัชสกรีนหรือว่าฟังก์ชันที่เขาให้มาค่ะ ด้านล่างตรงนี้ยังมีพอร์ต ยู เอส บี พอร์ต Type C ให้ใช้งานพร้อมช่องวางของบริเวณด้านหน้าค่ะ ปุ่มโหมดการใช้งานเราสามารถกดได้จากทางด้านนี้เลยโหมด สี่ โหมดที่เขามีให้เลือกขับขี่ค่ะ นี่มีตัวรถป้องกันการลื่นไถลของรถ เกียร์ให้มาเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก Speed ค่ะ หุ้มหนังสีดำ คันเกียร์ก็สามารถใช้งานได้สะดวกโดยการที่เรากดค่ะ แล้วก็ดันดันขึ้นดันลงแบบนี้ได้เลย มีตัวบวกและลบให้ถ้าเราจะใช้ในกรณีที่ต้องการแบบใช้ ตรงที่ M หรือว่าอยากใช้แบบแมนนวลนั่นเอง ก็เข้าเกียร์ได้ธรรมดาเลย ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ตัวเบรกมือให้มาเป็นเบรกมือแบบแมนนวลดึง ตัวคันชักก้านดึงแบบนี้นะ แล้วก็จะมีตัวจับด้านบนตัวกดปุ่มด้านบนสีดำหุ้มหนังสีดำค่ะ ช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำสองช่อง พร้อมอะแดปตามการใช้งานได้เลย ที่เท้าแขนให้มา นี่เป็นสีดำขนาดใหญ่วางได้สองท่านด้วย ช่องวางด้านล่างตรงนี้ก็จะมีตัวระบบตัวกุญแจ หรือว่าสัญญาณรีโมทที่เราต้องใช้เนาะ แล้วก็ทางฝั่งของ power outlet charge ค่ะ เบาะทางฝั่งของผู้โดยสารด้านข้างในรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ค่ะ จะเป็นตัวเบาะผ้า มีตกแต่งที่เหมือนมีด้ายสีขาวๆตรงกลางนะ ปีกด้านข้างจะเป็นสีดำค่ะ เบาะที่ให้มาเป็นเบาะผ้าแบบแมนนวล เราก็สามารถปรับด้านนี้ได้ แล้วก็เลื่อนบริเวณด้านหน้าตรงนี้ได้เลยค่ะ ทางฝั่งด้านหน้าของตัวรถตรงนี้ค่ะ ตกแต่งบริเวณคอนโซล ตรงด้านล่างตรงนี้นะ ให้เป็นสีเทานม แล้วก็ตัวตัดกรอบของตัวช่องลมเป็นสีเทานมเหมือนกัน มีช่องวางของให้ แล้วก็กล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือค่ะ ตัวเปิดฝากระโปรงห้องเครื่องยนต์จะอยู่ด้านซ้ายของตัวรถค่ะ ทางฝั่งด้านบนกัน ที่บังแดดนะ ที่ให้มาเนี่ยทางฝั่งของผู้โดยสารจะมีที่บังแดดขนาดใหญ่พร้อมกับตัวกระจกในการใช้งานค่ะ ทางฝั่งของทางด้านคนขับด้านนี้นี่จะมีช่องเสียบบัตรขนาดใหญ่ให้เราสามารถเสียบบัตรได้ โดยที่ตัวบัตรเนี่ยไม่ต้องชนกันเลย ด้านบนก็จะมีช่องใส่แว่นด้านบน ไฟส่องสว่างภายในตัวรถ แล้วก็กระจกมองหลังค่ะ นี่ในตัวรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส จะมาพร้อมระบบโหมดในการขับขี่ สี่ โหมดค่ะ ที่บอกไปไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัด โหมด Eco ตัวโหมดปกติโหมดลากพ่วง หรือว่าโหมดถนนลื่นค่ะ และนอกจากนี้ค่ะยังมีระบบเบรก เอ บี เอส ให้ใช้งานระบบป้องกันการลื่นไถลของรถด้วย ถุงลมนิรภัยมีมาให้ หก ตำแหน่งค่ะ ที่สำคัญเลยมีแอปพลิเคชัน Ford Pass Connect ให้ใช้งานกรณีฉุกเฉิน หรือว่าต้องการแจ้ง เอส โอ เอส ฉุกเฉิน ต้องการหารถฉุกเฉิน หรือว่าการใช้งานกับศูนย์บริการค่ะ หาได้ทั่วประเทศเลย หรือว่าอยากจะสั่งสตาร์ทรถค่ะ สามารถใช้งานแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือได้เพียงแอปนั้นแอปเดียวเลยอ่ะแล้วก็ที่สำคัญยังเปิดปิดรถได้อีกด้วยอ่ะเกียร์อัตโนมัติแบบนี้สบายๆเลยค่ะ เพียงแค่โทรศัพท์เครื่องเดียว แล้วก็แอปพลิเคชันก็สามารถทำให้เราใช้งานกับตัวเทคโนโลยีภายในตัวรถได้อย่างสะดวกสบายค่ะ นอกจากนี้ค่ะ คันนี้นะราคาพิเศษด้วยกระบะสี่ประตูนะอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทณตอนนี้ด้วยค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ และเดี๋ยวอาจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ ตามกันไปเลยค่ะ อาจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ ตามกันไปเลยค่ะ อ่าป่ะเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของตัวเครื่องยนต์กันในตัว Ford Ranger เอ็กซ์ แอล เอส คันนี้ ตัวนี้จะเป็นกระบะ สี่ ประตูค่ะ เป็นเครื่องยนต์ Single Turbo ค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร อึบ อ่า นี่ เราจะพาทุกท่านรับชมกันค่ะ ด้านบนก็จะมีแผ่นซับเสียงสีดำ แผ่นฉนวนกันความร้อนสีดำพร้อมกับเครื่องยนต์ค่ะ และฝาครอบนั่นเอง นี่ทางฝั่งด้านนี้นะ เครื่องยนต์ค่ะที่ให้มาค่ะ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ สองจุดศูนย์ เทอร์โบ เครื่องยนต์ดีเซล Eco Blue สี่ สูบ ดี โอ เอช ซี สิบหก วาล์ว สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซีซี กระบอกสูบคูณช่วงชัก แปดสิบสี่ คูณ เก้าสิบ มิลลิเมตร พ่วงระบบอัดอากาศ วี จี Turbo Charger พร้อม อินเตอร์คูลเลอร์ค่ะ กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที รองรับน้ำมันเชื้อเพลิงสูงสุดระดับไบโอดีเซล บี ยี่สิบ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด นี่แล้วก็ที่สำคัญเลยคันนี้นะในตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะ ตอนนี้ค่ะ เป็นตัวที่เป็นเดิมๆจากโรงงานนะ จะอยู่ที่สุดพิเศษเลยในราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้ชุดแต่งเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดค่ะ มาที่เพจ AJI NEW CAR Family ก็ได้ หรือว่าติดต่อไปที่โชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ศูนย์ สอง สี่ สาม สอง หก ห้า เก้า เก้า ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณกับทางโชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ด้วยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจิได้พาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมกับตัวกระบะ สี่ ประตู เอ็กซ์ แอล เอส คันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง AJI NEW CAR Family กันด้วยค่ะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ